วันนี้ ก็จะพูดเรื่องพระสูตร ที่คิดว่ามีประโยชน์ สำหรับ พุทธบริษัทที่ นับถือพุทธศาสนาเนาะ เป็นเรื่องที่ น่าสนใจสำหรับอาตมานะ เพราะเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับอาตมาอาตมาก็ นำเรื่องที่น่าสนใจนี่เผื่อแผ่ กระจายให้คนอื่นได้ยินได้ฟังได้รับรู้เผื่อ ผู้อื่นจะ มีความเห็นเหมือนกับ อาตมาบ้างนะ ถ้าผู้ใด มีความเห็น ไม่เหมือน อาตมาก็ไม่เป็นไรก็ขอให้ ตั้งใจฟัง ไม่อยากใช้คำว่าทนฟังนะตั้งใจฟัง แล้ว บางครั้ง อาจจะได้ สิ่งที่เป็นประโยชน์ ไปเป็นประโยชน์สำหรับ ตัวใครตัวเผือกก็ได้ ก็จะพูดพระสูตรหนึ่งที่พระพุทธเจ้าก็พูดบ่อย คือเรื่องกามคุณนะ กามคุณพระพุทธเจ้า ท่านตรัสว่า ท่านพูดว่ามีห้าอย่าง หนึ่ง รูป สองเสียง สามกลิ่น สี่รส ห้าโผฏฐัพพะ นะ ห้าอย่างนี้กามคุณห้าอย่าง ในกามคุณห้านี่ ทำไม จึงเรียกว่ากามคุณอันนี้พระพุทธเจ้าตั้งประเด็น ไว้เองเลยทำไมจึงเรียกว่ากามคุณ แต่พระพุทธเจ้าก็ตอบเอง กามคุณมันมีคุณอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มีคุณ รูป ที่ทำให้เกิดสุขโสมนัส อันนี้เรียกว่าคุณของรูป เสียงที่ทำให้เกิดสุขโสมนัส อันนี้ ก็เรียกว่ากามคุณ กลิ่น ที่ทำให้เกิดสุขโสมนัสอันนี้ก็เรียกว่ากามคุณ รส ที่ได้กินแล้วทำให้เกิดสุขโสมนัสอันนี้ก็เรียกว่ากามคุณ โผฏฐัพพะ อาตมาเรียกว่า สัมผัสหรือกระทบนะโผฏฐัพพะนี่อาตมาใช้คำสองอย่างคือสัมผัสกับกระทบ ที่ กระทบแล้วสัมผัสแล้วทำให้ เกิดสุขโสมนัสอันนี้ เรียกว่ากามคุณพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ แล้วก็ตัดอีก ลงรายละเอียดนิดนึงท่านบอกว่าสิ่งที่เห็นได้ด้วยตารู้แจ้งได้ด้วยตา ที่น่าปรารถนา น่าใคร่น่าพอใจเย้ายวนชวนให้รักชักให้ใคร่ นั้นมีอยู่ นะนี่คือ เป็นคำ เรียบเรียง ร้อยกรองอยู่ในพระไตรปิฎกที่เป็น คำของพระพุทธเจ้า เสียงก็เหมือนกันก็กล่าวในลักษณะนี้ เสียงที่น่าปรารถนาน่าพอใจ ชวนให้รักชักให้ใคร่เย้ายวนชวนให้หลงนั้นมีอยู่ เนี่ยกลิ่นก็เหมือนกันก็พูดในลักษณะนี้ กลิ่นที่น่าปรารถนาน่าพอใจ น่าใคร่เย้ายวนชวนให้ รักนั้นมีอยู่ รสที่น่าปรารถนาน่าพอใจเย้ายวนชวนให้รัก นั้นมีอยู่ สัมผัสที่น่าพอใจน่าปรารถนา เย้ายวนชวนให้รักชักให้ใคร่นั้นมีอยู่ นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ ตรัสเอาไว้พระสูตรหนึ่ง คือกามคุณ กามคุณหมายถึงว่ากามนี้มันมีคุณ กามนี้ไม่ได้มีโทษอันนี้พระพุทธเจ้าพูดถึง คุณของกามประโยชน์ของกาม นะ คือทำให้เกิดสุขสมนัส พระพุทธเจ้าเรียกว่าคุณ ทีนี้พอไปดู กามคุณมีคุณแล้วไปดูโทษของกามอีกโอ้โหคราวนี้เพียบเลย 2-3 หน้ากระดาษพระไตรปิฎกที่ท่านได้ แปลเป็นเรื่อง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 เข้าไว้ อาตมาจำได้ไม่หมดหรอก ก็จะพูดสั้นๆย่อๆว่า โทษของกามคุณมีอะไรบ้าง พระพุทธเจ้าเปรียบเทียบเหมือนกับ ผู้หญิงสาวรุ่นอายุ 15-16 ปี ที่มีร่างกายเปล่งปลั่ง น่ารัก ทำให้เกิดกิเลสกาม เนี่ย อันเนี้ยท่านเรียกว่าคุณของรูป แต่ว่าคุณของรูปนี้มันก็อยู่ได้ระยะหนึ่ง จากสาวน้อยวัย 15-16 ปีอยู่มาถึง 60 70 80 อันนี้พระองค์บอกว่าเนี่ย เป็นโทษของกามแล้ว เป็นโทษของกามมาคุณแล้วเมื่อกี้เป็นโทษของรูปเป็นโทษของรูปแล้ว เมื่อกี้บอกเป็นคุณของรูปแต่มาตอนนี้บอกเป็นโทษของรูปนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าพูดถึงคือรูปร่างเนี้ยมันมีการแก่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ นอนจมขี้จมเยี่ยว อาตมาใช้คำว่า นอนดมขี้ดมเยี่ยวเจ้าของต้องมีคนอื่นมาเช็ดมาล้างให้จากสาวน้อยวัย15-16 ปี จากหนุ่มน้อยวัย17-18 ปีเนี่ยพอถึงตอนนั้นน่ะรูปร่างหน้าตาจะเป็นไงไม่รู้ เราก็ลองจินตนาการรูปร่างหน้าตาเรา ว่าถ้าเราอยู่ไป70 ปี 80 ปีแล้วเราจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นไงคิดไม่ออก แต่พอ ไปดูรูปเก่าๆที่เราอายุ10 ขวบ12 ขวบ17 18 ขวบ ไปดูรูปเก่าๆก็รูปตอนนี้โอ้มันแตกต่างกันเยอะเลยนะ อาตมาไปดูรูปที่ถ่าย ติดใบสุทธิจบการศึกษาชั้นประถมปีที่4ที่โรงเรียนวัดบ้านอาตมาเองไปดูแล้วโอ้โหหน้าตากูเป็นอย่างนี้เหรอ เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ แล้ว อีก5 ปี 10 ปี หน้าตาตอนนี้กับหน้าตาตอนนั้นจะเป็นยังไงคิดไม่ออก อันนี้ คือโทษของรูปที่ พระพุทธเจ้า ท่านได้แสดงไว้พูดไว้ เพื่อ ขัดเกลา กิเลสออกจาก จิตจากใจเราประมาณนี้นะ โทษของ กามมีอีกไหมมี เสียง เสียงก็มีการเปลี่ยนแปลงไป กลิ่น <laughs> กลิ่นนี้มีการเปลี่ยนแปลงไหมกลิ่นมันก็มีทั้งกลิ่นหอมกลิ่นไม่หอมมันนะ ถ้าพูดไปมากก็จะฟั่นเฟือ สรุปเอาคำของพระพุทธเจ้าดีกว่าพูดเองอาจจะ ไม่เข้าร่องเข้ารอยคำของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าพูดว่าโทษของกามเนี่ยมีเยอะ เริ่มต้นด้วย เกิดมานี่ก็เพราะโทษของกาม <laughs> ที่เราเกิดมาเนี่ยเพราะโทษของกามเลย พระพุทธเจ้าเล็งไว้อย่างนั้นเลยแทงไว้เลยว่าเนี่ยเราเกิดมาเนี่ยโทษของกาม การศึกษาเราเรียนศิลปะวิชาอาชีพอะไรต่างๆนั้น ที่ต้องไปทนทุกข์ทรมานเพราะการเดินทางไปเล่าเรียนก็ดีการไปอยู่กินอาศัยที่สถานที่เล่าเรียนก็ดีอันนี้พระพุทธเจ้าก็บอกว่าเป็นโทษของกาม ขณะที่ไปเล่าเรียนศึกษาก็ได้รับความทุกข์ความยากความลำบากบางครั้งบางคนก็ถึงกับเสียชีวิตไปก็มีเราก็ได้เห็นได้ ฟังข่าวกันอยู่ นี่ก็คือโทษของการที่พระพุทธเจ้า กล่าวถึงพูดถึง เมื่อเรียนจบแล้วมาประกอบสัมมาอาชีพจะไปเป็นทหารเป็นตำรวจ เป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นลูกจ้างหรือจะเป็นนายจ้างอะไรก็แล้วแต่ ได้ทรัพย์มากน้อยตามแต่วิชาความรู้ตามแต่ความสามารถอะไรก็แล้วแต่ นี่ก็เป็นโทษของกามพระพุทธเจ้าพูดอย่างนี้ เราจะเห็นตามพระพุทธเจ้าไหม ไม่รู้แล้วแต่ใครแต่มันถ้าถามอาตมาว่าเห็นไหม <laughs> แล้วหนาจากอาตมาก็ ยังมองไม่เห็นเหมือนกัน แต่ก็ อยากเอาคำของพระศาสดามาพูดมากระจายถ้าเก็บไว้ในพระไตรปิฎกไม่มีใครพูดใครกล่าว พวกเราก็จะไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้ากล่าวเรื่องกามคุณไว้ยังไงนะก็คุณของกามกับโทษของกาม เมื่อ ไปประกอบวิชาชีพต่างๆนานาแล้ว ก็ได้ทรัพย์ ตามกำลังความสามารถ ได้ทรัพย์มา ก็ยังต้องมีการเก็บรักษากลัวจะหายกลัวจะถูก บุคคลอื่นมาแย่งชิงไปเกิดความทุกข์เพราะได้ทรัพย์พระพุทธเจ้ากล่าวอย่างนี้นะไม่ใช่อาตมากล่าว พระพุทธเจ้าก็กล่าวนี่ก็เป็นโทษของกาม ไม่เคยมี <laughs> ไม่เคยมีอะไรที่พระพุทธเจ้าส่งเสริมเลย โทษของกาม เพราะฉะนั้น เราจะเข้าใจในสิ่งที่พระพุทธเจ้าพูดไหม ตรงนี้มันเป็นเรื่องปัจจตังเฉพาะตนนะใครเข้าใจก็ได้ใครไม่เข้าใจก็ได้ แต่เมื่อเข้าใจแล้วได้ฟังแล้ว เข้าใจแล้วจะทำตามพระพุทธเจ้าไหม อันนี้ก็ไม่สามารถที่จะ ตอบได้มั้ง ว่าจะทำตาม ส่วนบุคคลผู้ที่ทำตาม พระพุทธเจ้าสอนแล้วจะประสบความสำเร็จไหม มันก็อาจจะมีทั้งประสบความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จนะ มันต้องมีคู่เสมอใช่ไหม มีดีก็ต้องมีชั่ว มีสมหวังก็ต้องมีผิดหวังประมาณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ก็พูดไป เพราะมัน ลงรอยกันดี มันเข้าสำนวนไทยกันดี นี่คือสิ่งที่ พระพุทธเจ้าพยายามชี้แจงแสดงเหตุแสดงผล ให้ พุทธบริษัท เข้าใจในคำสอนของพระองค์พระองค์ชี้แจงว่า กาม มีโทษมาก มีสุขน้อย เหมือนกับ อะไร จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้ไม่พูด ก็ อยากชักชวนพวกเราเข้ามาศึกษา คำของพระพุทธเจ้าที่มีในพระไตรปิฎกเนาะ เราจะได้ข้อมูลถูกๆจริงๆตรงๆเอาไปใคร่ครวญพิจารณาดู อยากจะนำเสนอตรงนี้ล่ะที่พูดอยู่นี่อะไรอยู่นี่ก็ดี ไม่อยากให้เราทะเลทละเสียเวลาเปล่าเพราะเราเกิดมาชาติหนึ่งชาตินี้ เราได้มาเจอคำสอนพระพุทธเจ้า แล้วก็ยังมีผู้ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าแต่ผู้ที่ปฏิบัติตามนั้นจะบรรลุเป้าหมายตามที่พระพุทธเจ้าวางไว้ไหม ไอ้ตรงนั้นก็อีกประเด็นหนึ่งไม่เอามารวมกัน แต่ก็อยากจะชักชวนให้พวกเราเข้ามาศึกษาคำของพระพุทธเจ้ามันเป็นประโยชน์ของเรา ในเรื่องที่ พระพุทธเจ้ากล่าวไว้ว่าคำของพระองค์เนี่ยมันมีประโยชน์มาก ถ้าใครศึกษาจนเข้าใจ อย่างเป็นอย่างดีเนี่ย มันมีอานิสงส์ถึง5อย่าง 4อย่างหรือ5อย่าง อ่ะจะคุยให้ฟัง ใครที่ศึกษา คำสอนพระพุทธเจ้าจนเข้าใจเป็นอย่างดี เมื่อเวลาตาย อาจมีการหลงลืมสติไปบ้าง แต่ก็โชคดีที่เขา ได้ศึกษาคำพระพุทธเจ้าก็สามารถไปเกิดเป็นเทวดาได้ อานิสงส์ของการไปเกิดเป็นเทวดาก็สามารถระลึกถึงธรรมที่ตนเองได้เคยศึกษาเล่าเรียน ขึ้นได้ก็สามารถบรรลุธรรมได้ ในตอนที่เกิดเป็นเทวดา 2ไม่สามารถระลึกธรรมได้อาจมีพระภิกษุผู้มีฤทธิ์มีเดชขึ้นไปแสดงธรรมบนสวรรค์ ผู้ที่ ศึกษาคำพระพุทธเจ้าไว้อย่างดีแล้วก็สามารถบรรลุธรรมได้เมื่อได้ฟังธรรมะ 3เทวดาที่เกิดบนนั้นแสดงธรรมด้วยกันเอง ก็สามารถบรรลุธรรมได้ 4มีเพื่อนเทวดาที่เกิดก่อน เขามาเตือนว่า ท่านเคยศึกษาธรรมอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วระลึกได้ ในธรรมที่ตนเองเคยศึกษา พระสูตรต่างๆเรื่องราวต่างๆที่เป็นคำสอนพระเจ้าก็สามารถบรรลุธรรมได้ เนี่ยเป็นอานิสงส์ที่มีในพระไตรปิฎกแต่ก็ ไม่มีพระ นำมาพูดหรือว่ามันเป็นการ อวดอ้างสรรพคุณของพระพุทธเจ้ามากเกินไปด้วยอาตมาไม่รู้นะ แต่ว่ามีข้อมูลในพระไตรปิฎกที่อาตมาอ่านเจอแล้วก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่ น่าสนใจ เราศึกษาคำพระพุทธเจ้าให้คล่องปากขึ้นใจ นึกได้พูดได้ มีอานิสงส์อย่างที่กล่าวมานี้ไม่ใช่คำของอาตมาเองแต่ว่าอาตมาไปอ่านเจอในพระไตรปิฎกก็เลยเห็นว่าเป็นสิ่งที่ น่าสนใจเลยนำมาบอกกล่าว นะ วันนี้ก็ได้ประมาณนี้ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่าน จงเร่งศึกษาคำของพระพุทธเจ้าเพื่ออานิสงส์4 อย่าง 5 อย่างที่อาตมากล่าวนี้ จบ